เชิญทั้งสองท่าน
เดี๋ยวสองคน
รับหมอนครับ
รับหมอนครับรับหมอนรับหมอน
หมอน
คนคนที่หนึ่งคือคนนี้เลยนะคะนี่ number one คือเราจอง
ห้าเซตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
อะไรครับ
โอเค ครับยินดีด้วยครับ
โอเคครับ
ครับผมอีกหนึ่งท่านครับ
อีกหนึ่งท่าน
คุณปฏิมากี่เซตเอ่ย
สิบสาม
สิบสามเซต วันนี้ได้โชคสำคัญเลยนะ ล้างผิวด้วย
เมื่อเช้าก้าวขาข้างไหนออกจากบ้าน
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วครับเรียบร้อย
พี่ชายขอ
เราจะโดนดูไหมเขาให้ไลน์หรือเปล่า
งั้นให้พี่แห้วอ่ะ
เรียบร้อยยังเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ไม่พลาดอยู่แล้ว
เอามาถึงว่าไอ้เนี้ยทำงาน
อ่า
มันไม่เอา
ไปก่อนค่ะ ทำไมต้องพูดเล็บอะคะ
โอ้ยเก่ง
จูจูไว้นะ
จิกจิกเล็บ
โอเคพี่ชายเชิญ สวยจริงหรือเปล่า สวย โอเคครับ เอาเลยครับเดี๋ยวขอ พี่แห้ว ยาวเลยไม่ได้กลับแล้วเนี่ย
ขอก่อนเลย
ไม่พลาดเลย
โอ้ตาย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 เลย
ให้แฟนคลับถ่ายบ้างสิ แอคหาแฟนคลับ
แฟนคลับรออยู่นะ
น่ารักจังเลย พี่ฟ้าหันมาแอคมั่ง
ให้เขาถ่ายรูปก่อน แกเห็นแค่หลังอะ
ทีมงานแซวกันเองอ่ะ
แฟนคลับนี่แหละแซวทีมงาน โอเค bye bye หลังพี่อิงเนียนมากบอกเลยว่าเนียนกริบ เนียนกริบ เขายังไม่ให้เราออกเลย โอเคพี่ฟ้าไปแล้ว